สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับครูชมวิทย์คิดสนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูชมจะพานักเรียนไปเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรนั้นไปเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องพลังงานบนโลกของเราค่ะ การเปลี่ยนแปลงของพลังงาน จากภาพนะคะนักเรียนคิดว่าพลังงานอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ แล้วพลังงานสามารถเปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งไปเป็นอีกพลังงานหนึ่งได้อย่างไรคะ ค่ะพลังงานนะคะที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะมีหลายรูปแบบเลยนะคะ เรามาดูรูปแบบแรกนะคะก็คือพลังงานกลค่ะ พลังงานกลนะคะคือพลังงานที่เกิดขึ้นจากการกระทำของแรงแล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้นั่นเองค่ะ พลังงานแสงนะคะคือพลังงานที่แผ่รังสีของแสงนะคะมาจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ พลังงานเสียงคือพลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุค่ะ และพลังงานไฟฟ้านะคะ พลังงานไฟฟ้าคือพลังงานที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านตัวนำไฟฟ้าทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นค่ะ การเปลี่ยนพลังงานรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่ง ตัวอย่างเช่น หม้อกาน้ำร้อนตรงนี้นะคะ การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนทำให้น้ำในกาเดือดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ เช่นโคมไฟนะคะ การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้านะคะ เป็นพลังงานแสงทำให้หลอดไฟสว่างค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียงทำให้วิทยุเนี่ยเกิดเสียงขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ แผง เซลล์สุริยะค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานของแสงดวงอาทิตย์นะคะ ไปเป็นพลังงานไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ เครื่องคิดเลขค่ะ มีเซลล์สุริยะนะคะ เป็นส่วนประกอบอยู่ภายใน จึงเปลี่ยนพลังงานแสงจากแสงดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะที่เราจะเรียกว่าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เรียกว่าแผงเซลล์สุริยะนั่นเองค่ะ เก็บพลังงานและจะทำให้เครื่องคิดเลขทำงานได้ค่ะ พลังงานรูปหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนพลังงานอื่น ได้มากกว่า1พลังงานนะคะ ตัวอย่างเช่นหลอดไฟนะคะ พลังงานไฟฟ้านะคะ ใช้พลังงานไฟฟ้า เปลี่ยนเป็นพลังงานแสงและพลังงานความร้อน เมื่อเราเสียบปลั๊กไฟฟ้านะคะ หลอดไฟเนี่ยก็จะสว่างขึ้นนะคะ เมื่อเปิดไปนานๆเนี่ยก็จะเกิดความร้อนขึ้นที่บริเวณหลอดไฟนั่นเองค่ะ โน้ตบุ๊กนะคะ เมื่อเราเปิดใช้พลังงานไฟฟ้า เราก็ต้องใช้ไฟฟ้าในการเปิดใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะ เมื่อเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดพลังงานแสงเกิดขึ้นค่ะ ทำให้หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย มีภาพมีเสียงขึ้น มีเสียงเกิดขึ้นนะคะ มีภาพมีแสงเกิดขึ้น มีพลังงานกลเกิดขึ้นนะคะ บริเวณมอเตอร์หรือใบพัดด้านในของเครื่องโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็มีพลังงานความร้อนเกิดขึ้นนะคะ บริเวณตัวเครื่อง และเกิดพลังงานเสียงเมื่อเราเปิดเสียงจากโน้ตบุ๊กนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เครื่องเป่าผมค่ะ เครื่องกระเป่าผมเนี่ยก็ต้องใช้ไฟฟ้านะคะ เมื่อใช้พลังงานไฟฟ้าแล้วเนี่ย เมื่อเครื่องทำงานก็จะเกิดพลังงานกลก็คือใบพัดด้านในนะคะ มอเตอร์ก็จะหมุนเนาะ แล้วก็เกิดความร้อนขึ้นนะคะ จากภาพนะคะ นักเรียนคิดว่ามีพลังงานอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วพลังงานสามารถเปลี่ยนพลังงานหนึ่งไปเป็นอีกพลังงานหนึ่งได้อย่างไรนะคะ จากคำถามแรกแล้วก็นักเรียนลองตอบมานะคะ มาดูตัวอย่างการตอบของน้องนักเรียนคนนี้เนาะ จากภาพนะคะ พลังงานลมนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ใบพัด นะคะ ก็คือเป็นการ เก็บพลังงานไฟฟ้าด้วยกังหันลมนั่นเองนะคะ และพลังงานแสงอาทิตย์ก็คือนี่ค่ะ แผงเซลล์ สุริยะนะคะ ขอโทษนะคะ พลังงานลมนะคะ เกิดจากพลังงานกลนะคะ โดยใช้ใบพัด ของกังหันลมนะคะ ที่ติดอยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ เมื่อเครื่องหันกังหันเนี่ยนะคะหมุนนะคะมันก็จะเก็บพลังงานเก็บกระแสไฟฟ้าแล้วก็ส่งไปใช้ในครัวเรือนของเรานะคะพลังงานแสงอาทิตย์นะคะก็เช่นเดียวกันค่ะรับแสงจากดวงอาทิตย์นะคะลงบนเซลล์ โซลาร์เซลล์นะคะเมื่อเก็บพลังงานของแสงเนี่ยก็จะแปลกลายเป็นพลังงานไฟฟ้าไปใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะต่อไปนะคะพลังงานไฟฟ้าค่ะพลังงานไฟฟ้ามีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างไรนะคะและนักเรียนมีวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ปลอดภัยและประหยัดนะคะนักเรียนลองคิดตามดูนะคะ ค่ะเราไปเรียนกันเลยค่ะ การผลิตไฟฟ้านะคะ นักเรียนต้องรู้จักคำนี้ค่ะไดนาโมนะคะหรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั่นเองค่ะ ก็จะมีขวด ส่วนประกอบที่สำคัญที่ก่อให้เกิด ไฟฟ้านะคะก็จะได้แก่ขดลวดทองแดงนะคะแล้วก็แท่งแม่เหล็กนั่นเองค่ะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานกลนะคะให้เป็นพลังงานไฟฟ้าโดยอาศัยการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้าจึงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นนั่นเองค่ะเครื่องนี้เรียกว่าเครื่องไดนาโมนะคะ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะ ไดนาโมนะคะจะทำงานโดยอาศัยการเคลื่อนที่ของขดลวดทองแดงนะคะผ่านสนามแม่เหล็กค่ะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กนะคะบนขดลวดจึงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะการหมุนของไดนาโมนะคะมี2แบบดังนี้นะคะแบบที่1ค่ะก็คือการหมุนของขดลวดทองแดงที่อยู่ระหว่างแม่เหล็กนะคะตัวอย่างอย่างนี้นะคะตรงเส้นสี เหลืองๆนะคะกลมๆขดกันอยู่เป็นแท่งแบบนี้นะคะก็คือเป็นขดลวดทองแดงนะคะเมื่อเราเอาแม่เหล็กนะคะมาไว้ทั้งสองฝั่งเนาะ คนละขั้วนะคะก็คือขั้วเหนือแล้วก็ขั้วใต้เนี่ยนะคะ เมื่อหมุนแท่งขดลวดทองแดงค่ะก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นนั่นเองนะคะ การเหนี่ยวนำที่เกิดกระแสไฟฟ้านะคะ2นะคะคือการหมุน แท่งแม่เหล็กนะคะที่อยู่ระหว่างขดลวดก็คือกลับกันค่ะเอาแท่งแม่เหล็กไว้ตรงกลางแล้วก็ขดลวดทองแดงนะคะไว้รอบๆนะคะแล้วก็หมุน นะคะหมุนแท่งแม่เหล็กเนาะก็จะเกิด กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำแล้วเกิดกระแสไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันอันนี้คือหลักการของไดนาโมนะคะ ปัจจัยในการหมุนของไดนาโมนะคะจะมี ปริมาณมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆนะคะดังนี้ตัวอย่างเนาะความเร็วในการหมุนของขดลวดนะคะ แล้วก็จำนวนรอบการพันขดลวดนะคะนั่นหมายความว่าเวลาถ้าเราหมุนเร็วน่ะ ก็จะได้รับพลังงานไฟฟ้าที่มากถ้าเราหมุนช้าก็จะได้รับพลังงานที่น้อยนะคะ ขดลวดก็เช่นเดียวกันค่ะถ้ามีจำนวนรอบของขดลวดน่ะน้อยนะคะก็จะได้รับพลังงานน้อยถ้ามากก็จะได้รับพลังงานมากค่ะ ต่อไปคือจำนวนเส้นของแรงแม่เหล็กนะคะจำนวนเส้นของแรงแม่เหล็กนะคะ เมื่อมีจำนวนมากนะคะ เกิดการเหนี่ยวนำที่มากขึ้นเนี่ย ก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากนะคะ ถ้าน้อยก็จะผลิตได้น้อยเช่นเดียวกันค่ะ แหล่งพลังงานนะคะในการสร้างไฟฟ้านะคะมี2ประเภทนะคะ หลักๆในประเทศของเราเนาะ หนึ่งเลยนะคะก็คือแหล่งพลังงานที่จำกัดนะคะ หมายถึงว่าใช้แล้วมันก็จะหมดสิ้นไปเนาะ ดังนั้น ในโลกของเราก็จะ จำกัดไว้นะคะ ก็คือ 1 คือถ่านหินนะคะ ถ่านหินก็คือเป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้นะคะ ก็สามารถนำไปสร้างกระแสไฟฟ้าได้นะคะ น้ำมันและแก๊สธรรมชาตินะคะ จากการขุดเจาะน้ำมันใต้ดินนะคะ ขึ้นมาเนาะ เอามาใช้ประโยชน์หรือสร้างกระแสไฟฟ้าได้นะคะ อันนี้ก็คือจำกัดนะคะ ก็คือใช้แล้วมันก็จะหมดไป อันที่2นะคะ คือพลังงานหมุนเวียนนะคะ เช่น พลังงานน้ำ พลังงานลมนั่นเองเนาะ แล้วก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเขาใช้น้ำในการไป โบกพัด ในเครื่องไดนาโมนะคะ เพื่อให้หมุนขดลวดนะคะ ได้เร็วมากขึ้น แล้วก็จะสร้างพลังงานไฟฟ้า ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปติดตั้งไว้ในบริเวณเขื่อนใหญ่ๆนะคะ เพื่อสร้างกระแสไฟฟ้า ซึ่งก็สามารถสร้างกระแสไฟฟ้านำมาใช้ในครัวเรือนได้นะคะ รวมไปถึงพลังงานลมค่ะ ก็คือการติดตั้งกังหันลมนั่นเองเนาะ ติดตั้งทิ้งไว้นะคะ เมื่อมีลมพัดแรงนะคะ เมื่อกังหันลมพัด ได้เร็วได้แรงนะคะ ก็จะได้พลังงานที่มากนั่นเองค่ะ อีกอันนึงนะคะ ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งใช้แล้วไม่หมดไปนะคะ พลังงานทั้ง3อย่างนี้คือใช้แล้วไม่หมดไปนะคะ คือน้ำลมแล้วก็แสงอาทิตย์นั่นเองค่ะ แหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้านะคะ แหล่งพลังงานจากธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านะคะ จำแนกได้2ประเภทนะคะ เป็นแหล่งพลังงานที่มีการจำกัดนะคะ อย่างที่คุณครูได้บอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือถ่านหินและก็น้ำมันเนาะ ถ่านหินนะคะ ก็ลักษณะก็จะเป็นเหมือนก้อนหินสีดำๆนะคะ ซึ่งสามารถนำไปเผาไหม้นะคะ ได้เชื้อเพลิง แล้วก็เอาไป สร้างกระแสไฟฟ้าได้นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งค่ะ ก็คือน้ำมันนะคะ นี่คือตัวอย่างรูปของแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลนะคะ ถามว่าบนบกบนดินเนี่ยมีไหมคะ ก็มีนะคะ ก็สามารถขุดเจาะเชื้อเพลิงด้านใต้ดินนะคะ ขึ้นมาใช้ได้ พวกน้ำมันดิบต่างๆเนาะ ถ่านหินนะคะนี่ค่ะ เรามาดูกันนะคะ แหล่งเชื้อเพลิงที่เกิดจากการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์นะคะเป็นเวลาหลายล้านปีเนาะ ถ่านหินนะคะนำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศคือถ่านหินนั่นเองเนาะ ประเทศ มีการพบถ่านหินที่อำเภอแม่เมาะนะคะจังหวัดลำปางของประเทศไทยเรานะคะก็จะอยู่ที่แหล่งที่ใหญ่ที่สุดเนาะก็คือลำปางนะคะข้อเสียนะคะก็คือเกิดสารพิษบางชนิดนะคะเจือปนในอากาศนักเรียนก็คือปล่อย ควันออกมานะคะจากโรงงานนักเรียนก็จะเห็นโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าเนาะถ่านหิน ก็จะปล่อยมาในปริมาณหนึ่งนะคะซึ่ง แน่นอนว่า ก็จะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะ การผลิต โรงงานไฟฟ้าด้วยถ่านหินนะคะมีกระบวนการดังนี้เรามาดูกระบวนการสักเล็กน้อยนะคะก็คือนำถ่านหินนะคะไปเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำ นะคะเมื่อไอน้ำนะคะได้ ถูกการต้มก็จะกลายเป็นไอใช่ไหมคะน้ำก็จะไปหมุนกังหันนะคะของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็คือไดนาโมเนาะ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยก็จะ ผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาส่งไปยังเสาไฟฟ้านะคะนำเข้าสู่ชุมชนนั่นเองเนาะ ต่อไปนะคะแหล่งที่2นะคะที่เป็นแบบแหล่งจำกัดนะคะก็คือน้ำมันแล้วก็แก๊สธรรมชาตินั่นเองเนาะ อย่างที่บอกค่ะเป็นเชื้อเพลิงที่ถูกขุดเจาะขึ้นมาจากใต้ดินนะคะ หรือใต้ทะเลเนาะมีกระบวนการผลิตเหมือนกับถ่านหินเลยนะคะเป็นเชื้อเพลิงพลังงานธรรมชาตินะคะ ของเราในประเทศไทยก็จะพบเห็นที่บ่อยๆก็คืออ่าวไทยนะคะ แหล่งน้ำมันดิบที่พบในประเทศไทยเช่นเชียงใหม่ก็มีนะคะแล้วก็สุพรรณบุรีนะคะข้อเสียนะคะก็คือ การผลิตไฟฟ้าด้วยน้ำมันแล้วก็แก๊สธรรมชาติเนี่ยคือน้ำมันและแก๊สธรรมชาติมีอยู่จำกัดนะคะซึ่งมันก็น้อยมากๆถ้าเทียบกับปริมาณกับคนทั้งโลกที่ต้องใช้เนาะ และก็มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนั่นเองในการผลิตนำน้ำมันไปผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ อันนี้คือข้อเสีย การผลิตโรง ไฟฟ้านะคะด้วยน้ำมันแล้วก็แก๊สธรรมชาตินะคะมีกระบวนการดังนี้เนาะ 1 อากาศนะคะเข้าไปในเครื่องอัดอากาศนะคะเห็นไหมคะ แล้วก็อัดอากาศเข้าไปเนาะ เกิดการเผาไหม้นะคะของส่วนผสม ระหว่างแก๊สธรรมชาติหรือ น้ำมันดีเซลนะคะนี่ นะคะแล้วก็ทำให้เกิดความดันสูงจากเครื่องดันอากาศ ในห้องนะคะในห้องเผานี่ นะคะพอเกิด ความดันเนี่ยค่ะไอร้อนเนี่ยก็จะมีความดันที่ค่อนข้างสูงแล้วก็เยอะเนาะจากการเผาไหม้ ของ น้ำมันนะคะ น้ำมันดิบนะคะ ก็จะไปขับเคลื่อนกังหันส่วนนี้นะคะ หรือว่าไดนาโมนะคะ เครื่องกำเนิด ไฟฟ้านะคะ แล้วก็เก็บพลังงานไว้ค่ะ แล้วก็ส่งพลังงานไฟฟ้าไปใช้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียนนะคะ แหล่งพลังงานหมุนเวียนนะคะ ก็จะเป็นแหล่งพลังงานที่นำมาใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือเป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วไม่มีวันหมดนั่นเองเนาะ ก็หนึ่งเลยนะคะ พลังงานลมค่ะ พลังงานน้ำ แล้วก็พลังงานชีวมวล นะคะ เรามาดูอันแรกเลยค่ะ พลังงานลมนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ก็คือตั้งเสาของ กังหันลมนะคะ กังหันลม เมื่อมีลมพัดนะคะ ก็จะไปหมุนนะคะ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า แล้วก็เก็บส่งลงมานำไปใช้ในพื้นที่ต่างๆเนาะ พื้นที่ที่ติดตั้งก็จะต้องเป็นพื้นที่โล่งนะคะ แล้วก็มีลมผ่านตลอดนะคะ ข้อเสียคือ หากความเร็วลมต่ำเนี่ยจะทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ค่อนข้างน้อยนั่นเองนะคะ พลังงานน้ำค่ะ ก็จะติดตั้งอยู่บริเวณที่เป็นเขื่อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ น้ำนะคะก็จะไปพัด เครื่องกำเนิดแหล่งไฟฟ้านะคะทำให้เกิดไฟฟ้าขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อเสียคือการสร้างเขื่อนเนี่ยเพื่อกักเก็บน้ำไว้จำนวนมากจึง ต้องตัดต้นไม้ทำลายป่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในประเทศของเราเนี่ย ก็ไม่ได้มีมากนะคะ เขื่อนใหญ่ๆที่จะสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้มากๆเนี่ยนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นเขื่อนภูมิพลนะคะ จังหวัดตาก เขื่อนสิริกิติ์นะคะ จังหวัดอุดร ขออภัยค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ต่อไปค่ะ พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ พลังงานแสงอาทิตย์คือต้องอาศัยเซลล์สุริยะในการเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเซลล์สุริยะนะคะ หรือที่เราชอบเรียกกันว่าโซลาร์เซลล์นะคะ ซึ่งก็ใช้ได้ค่ะทุกครัวเรือนนะคะ ข้อเสียนะคะก็คือเซลล์สุริยะมันค่อนข้างมีราคาที่แพงนะคะ ความสำคัญของพลังงานไฟฟ้านะคะหนึ่งเลยนะคะ เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ เตารีดโทรทัศน์ เครื่องปรับอากาศ เครื่องปั่น นะคะ โคมไฟนะคะ โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ โทษนะคะ ก็คือการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดอาจจะทำให้เกิด อุบัติเหตุอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ อย่างเช่น เกิดไฟลัดวงจรอะไรอย่างนี้นะคะ อุปกรณ์ชำรุดก็เกิดไฟช็อตแล้วเกิดไฟไหม้ได้นั่นเองนะคะ การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะ ในการเลือกใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะ รวมไปถึงเครื่องใช้บางชนิดที่ต้องใช้ไฟฟ้ามากๆนะคะ ก็ควรที่จะ ระมัดระวังนะคะ แล้วก็ต้องใช้อย่างปลอดภัยก็คือไม่เอานิ้วไปจิ้มไปแหย่ บริเวณที่เป็นโลหะของปลั๊กไฟหรือเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองเนาะ นะคะ หรือเมื่อมีการไฟรั่วไหลอะไรเงี้ยนะคะ ร่างกายของเราห้ามเปียกน้ำเนาะ เพราะว่าน้ำอาจจะเป็นตัวเชื่อมทำให้เกิดไฟช็อต ไฟลัดวงจร แล้วก็ช็อตเราสามารถเสียชีวิตได้ด้วยนะคะ ค่ะ มาถึงแนะนำเกร็ดความรู้นะคะ ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดเนี่ยควรติดตั้งสายดินนะคะ เพื่อป้องกันไฟฟ้ารั่ว เช่นตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ สายดินคืออะไรนะคะ สายดินก็คือสายที่ต่อจากส่วนที่เป็น ตัวนำไฟฟ้านะคะ เพื่อเป็นเส้นทางให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยที่รั่วไหลย้อนกลับไปยังหม้อแปลงไฟฟ้านั่นเองนะคะ ก็คือถ้าเกิดการรั่วไหลเนี่ยค่ะ ส่วนที่ไฟรั่วเนี่ยมันก็จะดูดกลับนะคะ ไปที่สายดินของเราต่อลงดินเนาะ มันก็จะไม่มาดูด ตรงที่เราจับนั่นเองนะคะ ความสำคัญของพลังงานไฟฟ้านะคะ หนึ่งเลยนะคะ การใช้ ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะ โทรทัศน์นะคะ ควร ห่างจากผนังเนาะ ติดตั้งห่างจากผนัง 10 เซนติเมตรนะคะ เตารีดนะคะ ควรรีดผ้าครั้งละหลายๆตัวนะคะ เพราะว่าเตารีดใช้พลังงานไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเราใช้เตารีดทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็จะดูดพลังงานไฟฟ้าในบ้านของเรา เราก็จะเสียค่าไฟที่เยอะนะคะ ตู้เย็นนะคะ ควรใช้ตู้เย็นเบอร์ 5 นะคะ ไม่ควรตั้งตู้เย็นใกล้ผนังจนเกินไป เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็นเครื่อง กระจายความร้อนของตู้เย็นนะคะ ถ้าชิดผนังเกินไปความร้อนมันก็จะตีเข้ากับตู้เย็นเนาะ ทำให้ตู้เย็นเนี่ย ใช้พลังงานไฟฟ้าที่ค่อนข้างเยอะเพื่อให้ข้างในเย็นเนาะ ปรับอุณหภูมิให้เหมาะกับห้องนะคะ ก็คือเครื่องปรับอากาศนะคะ ไฟฟ้านะคะก็จะมีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษเนาะ ประโยชน์ของไฟฟ้าเนี่ยก็เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะต่างๆในบ้าน โทษก็จะเกิดจากก่อให้เกิดการเสียหายของทรัพย์สินถ้าเราประมาทกับการใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือใช้ไฟฟ้าในบ้านของเรานะคะ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยเนี่ยก็ควร มีไว้นะคะ เพราะว่า เกิดอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ด้วยเนาะ การใช้ไฟฟ้าให้ประหยัดนะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วก็ควรปิดทุกครั้งนะคะ ค่ะ ไฟฟ้านะคะเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตของเรานะคะ ซึ่ง เราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าแทบทุกวันเลยนะคะ สำหรับเรื่องพลังงานบนโลกของเรานะคะ ในชั้นป.3 นะคะ คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ